ได้แล้ว
กระเป๋านะ เวลาแกะออกเนี่ยก็ให้แกะ จากตัวกระเป๋าตรงนี้ สามารถที่จะผ่อนออกได้เลยหรือคลายออกได้ ทั้งสองฝั่ง คลายออกมาแล้วกระเป๋าเนี่ยสายมันจะอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง ตัวนี้มันจะเป็นเชือกนะเชือก ของกระเป๋าวิธีการร้อย เชือกนะวิธีการร้อยเชือกก็คือแกะมันออกมาก่อนแกะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วรูหน้า รูด้านหน้าสองรูให้ใส่เชือกเข้าไป หารูที่หนึ่ง รูที่สองใส่เข้าไป ต่อไปรูถัดไปด้านข้าง สองรู อันแรกใส่ข้างในรูที่สองร้อยเข้าข้างนอก ร้อยออกนอกรูนี้ก็เหมือนกันก็ทำตรงข้ามใส่ใน ร้อย ออกนอกรูที่สอง อ่ารูถัดไป ที่เหลือก็ใส่เข้าด้านใน อ่าใส่เข้าด้านใน รูสุดท้ายก็ใส่เข้าด้านใน ใส่เข้าด้านใน เสร็จเรียบร้อยจับปลายของเชือกทั้งสองเส้นให้เท่ากันแล้วก็มัดให้แน่นนะ มัดให้แน่น มัดเป็นปม ให้แน่น เสร็จเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อย พอมัดเป็นปมเรียบร้อยแล้ว เวลาเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วกระเป๋าเวลาจะปิดดึงตรงกลางตรงเนี้ยรูดเข้ามาทีเดียว กระเป๋ามันจะมาทั้ง อันนะแล้วก็ผูกแบบเงื่อนเป็นปมที่มันสามารถที่จะกระปุกได้กระตุกได้ กระตุกได้แบบนี้ พอเราต้องการจะเอาของออกเราก็ดึงเชือกกระตุกออก
แค่นี้ครับผม